สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องมาใส่บาตรคือเก่าครับมื้อนี้ ทำบุญใส่บาตรครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อรับพรนำกันเด้อครับพี่น้อง พระกำลังมาพูน พระกำลังมานะครับใส่บาตรนำกันเด้อครับพี่น้อง ไกลจักบาทก่อน หลวงพ่อกำลังมาแล้วครับ ใส่บาตรนำกันเด้อครับพี่น้อง ใส่ได้หลวงพ่อ หลวงพ่อกำลังมาพูนไกลๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลวงพ่อมาแล้วครับพี่น้องกำลังเดินมาแล้วครับ ใส่บาตรรับพรนำกันเด้อครับพี่น้องมาจากองค์ หนึ่งสองสามสี่องค์ ห้าสี่องค์ เดี๋ยวมาไกลก็จะขออนุญาต กลับกล้องก่อนนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ ใส่หมดแล้วใส่หมด ไปแล้วครับ มามาเลย
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พ
พลั
ลัง
ง
สาธุ พวกขาวอย่าออกไปเด้อพวกขาว หยาดน้ำหยาดน้ำพี่น้องหยาดน้ำ หยาดน้ำหยาดน้ำ ธัมเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ธัมเม ปริปัสสายาจรินังโหตุสุขิตาโหตุสุปริสายาจริยาอิทัง สัพพเทวทานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาอิทัง สัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาอิทัง สัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขาวขาว ขาวเนี่ย <laughs> ดมดอกแล้ว มามามา มักคักกับล้อรถ มากับล้อรถนี่มันมักคัก ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับที่รับชม <laughs>